เรียนผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรประเวศ เวชชะและสวัสดีเพื่อนๆนักศึกษาปริญญาโททุกคน กระผม Nus_chayot ปานนับร้อย วันนี้ผมจะมานำเสนอการบริหารจัดการหลักสูตร ซึ่งในเนื้อหานะครับจะประกอบไปด้วย หนึ่ง แนวคิดเกี่ยวกับ การบริหารจัดการหลักสูตร สอง กระบวนการบริหารจัดการหลักสูตร สาม การบริหารจัดการหลักสูตรระดับชาติท้องถิ่น สถานศึกษาและห้องเรียน สี่ บทบาทของผู้เกี่ยวข้อง กับการบริหารจัดการหลักสูตรสถานศึกษา การบริหารจัดการหลักสูตร มีแนวคิดเกี่ยวกับกระบวนการดำเนินงาน เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการจัดกิจกรรมต่างๆ ได้แก่ ปัจจัยทั้งภายนอกและภายในสถานศึกษา กระบวนการบริหารจัดการหลักสูตร ได้แก่การวางแผนนำหลักสูตรไปใช้ในการนิเทศ กำกับติดตามและการประเมินใช้หลักสูตร โดยใช้ทรัพยากรการบริหารให้เกิดประโยชน์และมีประสิทธิภาพ แนวคิดเกี่ยวกับการบริหารจัดการหลักสูตร การบริหารจัดการหมายถึงชุดของหน้าที่ต่างๆ ฟังก์ชันที่กำหนดทิศทางในการใช้ทรัพยากรอย่างหลากหลาย มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลเพื่อให้บรรลุเป้าหมายขององค์กร ความหมายของหลักสูตร หมายถึงการวางแผนควบคุมกำกับดูแล การจัดระบบข้อมูลเกี่ยวข้องกับการจัดกระบวนการ การเรียนการสอน โครงการวิชาการที่สถานศึกษาจัดขึ้น เพื่อส่งเสริมการใช้หลักสูตร และการสอนโดยสอดคล้องกับการพัฒนาผู้เรียนตามลักษณะธรรมชาติ การบริหารจัดการหลักสูตรมีความสำคัญต่อผู้บริหาร และครูในการวางแผน การควบคุมกำกับดูแล การนิเทศการศึกษา การพัฒนาครู การพัฒนาผู้เรียน การมีส่วนร่วม การประชาสัมพันธ์ผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้รับรู้วัตถุประสงค์และผลของการจัดการศึกษาตามหลักสูตร การบริหารจัดการหลักสูตรให้เกิดประสิทธิภาพ ควรมีหลักการบริหารจัดการหลักสูตรดังนี้ หนึ่ง หลักความชัดเจน สอง หลักคุณภาพ สาม หลักความพร้อม สี่ หลักการสนับสนุน ห้า หลักประสิทธิภาพ หก หลักความรับผิดชอบ เจ็ด หลักคุณธรรม แปด หลักการมีส่วนร่วม เก้า หลักการนิเทศกำกับติดตาม สิบ หลักการประเมินผล ปัจจัยความสำเร็จในการบริหารจัดการหลักสูตร แบ่งออกเป็นสองปัจจัยคือ ปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอก ปัจจัยภายในหมายถึงปัจจัยที่อยู่ในสถานศึกษา หนึ่ง แผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษาในการบริหารงานทั้งสี่ด้าน เช่น หนึ่ง การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา สอง การพัฒนาผู้เรียนเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ สาม พัฒนาครูให้มีคุณภาพและศักยภาพให้สูงพอ สี่ พัฒนาแหล่งเรียนรู้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ ให้มีการจัดหาพัฒนาแหล่งเรียนรู้สื่อเทคโนโลยี ปัจจัยภายนอก หมายถึงปัจจัยที่อยู่นอกระบบการศึกษาที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการหลักสูตร เช่น การมีส่วนร่วมของผู้ปกครองชุมชน การสนับสนุนของผู้ปกครองชุมชนหน่วยงานของรัฐเอกชน การสร้างเครือข่ายให้เกิดความร่วมมือ การนิเทศกำกับติดตามจากหน่วยงานต้นสังกัด การประมูลคุณภาพภายนอกเป็นกลไกที่สำคัญในการประเมินผลการจัดการศึกษาเพื่อตรวจสอบคุณภาพ ดังนั้นปัจจัยความสำเร็จในการบริหารจัดการหลักสูตรได้แก่ ปัจจัยที่อยู่ภายในสถานศึกษา และปัจจัยที่อยู่ภายนอกสถานศึกษา การวางแผนการใช้หลักสูตร การวางแผนเตรียมการใช้หลักสูตรไปใช้ บุคลากรผู้มีส่วนร่วมเกี่ยวข้องกับการนำหลักสูตรไปใช้ จะต้องศึกษาวิเคราะห์ความเข้าใจหลักสูตรที่จะนำไปให้ความเข้าใจตรงไหน ทำนองเดียวกัน และสอด และสอดคล้องต่อเนื่องกัน หนึ่ง การตรวจสอบหลักสูตรก่อนนำไปใช้ สอง การประชาสัมพันธ์หลักสูตรที่มีความเกี่ยวข้องกับหลักสูตร การนำหลักสูตรไปใช้อย่างมีประสิทธิภาพขึ้นอยู่กับสถานศึกษา และผู้เกี่ยวข้องกับหลักสูตรต่อไปนี้ หนึ่ง การศึกษาหลักสูตร สอง ความพร้อมของครู สาม ความพร้อมของผู้เรียน สี่ การจัดตารางสอน ห้า การจัดครูสอนศึกษา ต้องการให้คุณภาพสอนตรงกับความรู้ความสามารถ การออกแบบหน่วยการเรียนรู้ การจัดกระบวนการเรียนรู้ให้ยืดหยุ่นตามความเหมาะสม การสนับสนุนสื่อวัสดุอุปกรณ์ การสนับสนุนสิ่งอำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนรู้ การสนับสนุนแหล่งวิทยาการต่างๆ การจัดสภาพแวดล้อม การวัดการประเมินผลผู้เรียน การนิเทศกำกับติดตามดูแลใช้หลักสูตร เป็นกระบวนการที่ผู้บริหารดำเนินการ เพื่อส่งเสริมสนับสนุนช่วยเหลือและพัฒนาครู ผู้สอนในสถานศึกษาให้ประสบผลสำเร็จในการปฏิบัติงานตามภารกิจหลักของสถานศึกษา การนิเทศกำกับติดตามการใช้หลักสูตร หนึ่ง การวางแผนการนิเทศกำกับติดตาม สอง การจัดสายงานบริหารในการนิเทศกำกับติดตาม สาม การสร้างระบบและรูปแบบการนิเทศกำกับติดตาม สี่ การสร้างความเข้าใจและเจตคติที่ดี ห้า การสร้างเสริมบรรยากาศที่ดี หก การส่งเสริมให้ครูเกิดความเข้าใจ เจ็ด การกระตุ้นให้ครูออกแบบกิจกรรมการเรียนการสอน แปด การสนับสนุนให้ครูจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เก้า การสนับสนุนให้ครูมีทักษะในการ สื่อสาร สิบ สนับสนุนสิ่งอำนวยความสะดวกที่เอื้อต่อการเรียนรู้อย่างเพียงพอ สิบเอ็ด สนับสนุนให้ครูประเมินผลการเรียนการสอนอย่างเป็นระบบ สิบสอง รายงานผลการนิเทศกำกับติดตาม การประเมินการใช้หลักสูตรเป็นกระบวนการในการพิจารณาคุณค่าของหลักสูตรว่าสามารถบรรลุตามวัตถุประสงค์ของหลักสูตร การประเมินผลการปฏิบัติขณะที่มีการดำเนินการใช้หลักสูตร มีการประเมินเพื่อตรวจสอบว่าหลักสูตรสามารถนำไปใช้ได้ดีเพียงใด หรือบกพร่องในจุดใดในการประเมินการใช้หลักสูตร หนึ่ง การกำหนดวัตถุประสงค์ของการประเมินให้ชัดเจน สอง การกำหนด องค์คณะบุคคลในการประเมิน สาม การกำหนดเกณฑ์ในการประเมิน สี่ การเก็บรวบรวมข้อมูล ห้า การวิเคราะห์ข้อมูล หก การรายงานผลการประเมิน การบริหารจัดการหลักสูตรระดับชาติ ปัจจุบันการบริหารจัดการหลักสูตรมีการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นและสถานศึกษา ดังนั้นหลักสูตรต้องมีความเกี่ยวเนื่องสัมพันธ์ในระดับตั้งแต่ระดับชาติ ระดับท้องถิ่น ระดับสถานศึกษา ระดับห้องเรียน ซึ่งหลักสูตรที่จะนำเสนอต่อไปนี้เป็นหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประกอบด้วยส่วนสำคัญสามส่วนคือ หนึ่ง หลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ส่วนที่เกี่ยวข้องกับสภาพชุมชนและท้องถิ่น ส่วนที่สถานศึกษาพัฒนาเพิ่มเติมให้สอดคล้องและเหมาะสมกับจุดเน้นของการศึกษา เพื่อให้การพัฒนาผู้เรียนให้บรรลุผลตามมาตรฐานการเรียนรู้ที่กำหนดไว้ในระดับชาติ แนวทางการบริหารจัดการหลักสูตรระดับชาติมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง การวางแผนพัฒนาใช้หลักสูตร สอง สนับสนุนการใช้หลักสูตร สาม กำกับติดตามใช้หลักสูตร สี่ ประเมินการใช้หลักสูตร การวางแผนการใช้หลักสูตร หนึ่ง การวางโครงการศึกษานำร่อง สอง การประชาสัมพันธ์หลักสูตร สาม การวางแผนอบรมครูผู้บริหาร สี่ การวางแผนกำกับติดตามและประเมินผล การสนับสนุนการใช้หลักสูตร หนึ่ง ส่งเสริมสนับสนุนหน่วยหน่วยงานระดับท้องถิ่น สอง ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาบุคลากร สาม ส่งเสริมสนับสนุนงบประมาณ สี่ ส่งเสริมสนับสนุนการเผยแพร่ความรู้ด้านวิชาการ ห้า ส่งเสริมสนับสนุนให้มีแหล่งเรียนรู้ หก ส่งเสริมสนับสนุนให้มีเครือข่ายในการนำหลักสูตรไปใช้ สาม การกำกับติดตามการใช้หลักสูตร หนึ่ง การกำกับติดตามการดำเนินการจัดการเรียนการสอน สอง การวัดและการประเมินผลและการตัดสินผลการเรียนรู้ สาม การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐาน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรง มีบทบาทหน้าที่ในการประเมินใช้หลักสูตรดังนี้ หนึ่ง ประเมินคุณภาพผู้เรียนระดับชาติ โดยมีการประเมินระดับชั้นที่สำคัญดังนี้ หนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม สอง ชั้นประถมศึกษาปีที่หก สาม มัธยมศึกษาปีที่สาม และ สี่ มัธยมศึกษาปีที่หก สอง ประเมินการใช้หลักสูตรแกนกลาง สาม ประเมินการบริหารจัดการหลักสูตร สี่ การติดตามการใช้หลักสูตรแกนกลาง การบริหารจัดการหลักสูตรระดับท้องถิ่น หน่วยงานระดับท้องถิ่นได้แก่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เป็นหน่วยงานต้นสังกัดสังกัดอื่น เป็นหน่วยงานที่มีบทบาทหน้าที่ในการขับเคลื่อนคุณภาพ การจัดการศึกษา เป็นตัวการในการเชื่อมโยง หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้สอดคล้องกับสภาพและความต้องการในท้องถิ่น เพื่อนำไปสู่การจัดทำหลักสูตรของสถานศึกษา การวางแผนการใช้หลักสูตร หนึ่ง การวางแผนการวิเคราะห์สภาพความต้องการของท้องถิ่น สอง วางแผนสนับสนุนงบประมาณสื่อวัสดุอุปกรณ์ สาม วางแผนการสนับสนุนงบประมาณและสื่ออุปกรณ์ สี่ วางแผนสนับสนุนงบประมาณและสื่ออุปกรณ์ ห้า สนับสนุนงบประมาณเพื่อพัฒนาบุคลากร หก วางแผนนิเทศกำกับติดตาม เจ็ด วางแผนนิเทศกำกับติดตามการวัดและการประเมินผล การสนับสนุนการใช้หลักสูตร หนึ่ง ส่งเสริมสนับสนุนทางด้านวิชาการต่อสถานศึกษา สอง สนับสนุนการพัฒนาบุคลากร สี่ สนับสนุนงบประมาณและทรัพยากรทางการศึกษา สนับสนุนการใช้หลักสูตรการจัดการศึกษาในท้องถิ่น สนับสนุนการดำเนินการวัดและการประเมินผลการเรียนรู้ การนิเทศกำกับติดตามการใช้หลักสูตร หนึ่ง สื่อสารความเข้าใจกับสถานศึกษาและครูผู้สอน สอง นิเทศกำกับติดตามอย่างเป็นระบบ สาม นิเทศกำกับติดตามดำเนินการการจัดการเรียนการสอน สี่ นิเทศกำกับติดตามการวัดและการประเมินผล ห้า กำกับติดตามการศึกษาโดยส่งเสริมให้สถานศึกษาสร้างวัฒนธรรมในการใช้ข้อมูล หก มีกลไกการกำกับติดตามคุณภาพการศึกษา โดยใช้การประกันคุณภาพการศึกษา เจ็ด ตรวจสอบทบทวนคุณภาพการศึกษาภายในเขตพื้นที่ที่รับผิดชอบ การประเมินการใช้หลักสูตร การประเมินคุณภาพผู้เรียนระดับท้องถิ่น การประเมินการใช้หลักสูตรระดับท้องถิ่น การบริหารจัดการหลักสูตรระดับท้องถิ่น การติดตามผลการใช้หลักสูตรระดับท้องถิ่น การประเมินการใช้หลักสูตร หลักสูตรสถานศึกษาเป็นหลักสูตรที่หลอมรวมกันสามส่วนเข้าด้วยกันคือ ส่วนที่หนึ่งเป็นสิ่งที่กำหนดในหลักสูตรแกนกลาง ส่วนที่สองเป็นความต้องการของท้องถิ่น ส่วนที่สามเป็นความต้องการของสถานศึกษา การวางแผนการใช้หลักสูตรสถานศึกษา หนึ่ง การวางแผนวิเคราะห์สภาพแวดล้อม สอง การวางแผนวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐาน สาม การวางแผนงบประมาณ สี่ การวางแผนพัฒนาบุคลากร ห้า การวางแผนการประชาสัมพันธ์ หก การวางแผนการจัดโครงสร้างหลักสูตร เจ็ด การเตรียมซื้ออุปกรณ์การเรียนการสอน แปด แผนจะทำข้อมูลสารสนเทศ เก้า การติดตามการประเมินผลการใช้หลักสูตร การนำหลักสูตรสถานศึกษาไปใช้ หนึ่ง สถานศึกษาจัดประชุมชี้แจงให้ความรู้ความเข้าใจกับหลักสูตรสถานศึกษา สอง จัดทำโครงสร้างหลักสูตรโดยกำหนดจำนวนชั่วโมง สาม จัดทำคำอธิบายรายวิชา สี่ จัดทำโครงสร้างรายวิชา ห้า จัดทำหน่วยเรียนรู้แผนการจัดการเรียนรู้ หก สอนตามหน่วยการเรียนรู้และแผนการจัดการเรียนรู้ เจ็ด การประเมินผลการเรียนรู้ตามตัวชี้วัด การสนับสนุนการใช้หลักสูตรสถานศึกษา หนึ่ง การพัฒนาบุคลากร พัฒนา องค์กร สอง การสนับสนุนงบประมาณทรัพยากรทางการศึกษา สาม การมีส่วนร่วมสนับสนุนการใช้หลักสูตรสี่ส่งเสริมสนับสนุนทางวิชาการ
สี่ส่งเสริมสนับสนุนทางวิชาการ
ห้าสนับสนุนให้มีการนำเสนอเผยแพร่ผลงานทางวิชาการ
ห้าสนับสนุนให้มีการนำเสนอเผยแพร่ผลงานทางวิชาการ
การนิเทศกำกับติดตามการใช้หลักสูตรสถานศึกษา สถานศึกษากำหนดนโยบายกรอบแนวคิดทิศทางเกณฑ์การประเมินติดตาม มีการกำกับติดตามอย่างเป็นระบบ มีการกำกับติดตามการจัดการเรียนการสอน มีการกำกับติดตามการวัดการประเมินผล การใช้การประกันคุณภาพการศึกษา การติดตามคุณภาพทางการศึกษา การทบทวนคุณภาพการศึกษา การประเมินการใช้หลักสูตร การประเมินการใช้หลักสูตรสถานศึกษา เป็นการประเมินสัมฤทธิ์ผลของหลักสูตร ว่าเมื่อนำหลักสูตรไปใช้แล้ว ผู้เรียนที่จบหลักสูตรสถานศึกษามีคุณภาพ ของผู้เรียนเป็นไปตามมาตรฐานของหลักสูตรสถานศึกษาที่กำหนดไว้หรือไม่ สรุปการบริหารจัดการหลักสูตรระดับห้องเรียน การบริหารจัดการหลักสูตรระดับห้องเรียน ครูผู้สอนเป็นบุคคลสำคัญที่สำคัญที่สุด ที่จะนำหลักสูตรสถานศึกษามาปฏิบัติใช้ในห้องเรียน เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้บรรลุคุณภาพตามมาตรฐาน บทบาทของผู้ที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการหลักสูตรสถานศึกษา บทบาทของผู้บริหารกับการบริหารจัดการหลักสูตรสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษามีขอบข่ายความรับผิดชอบภารกิจของสถานศึกษาสี่ด้านได้แก่ หนึ่ง ด้านวิชาการ สอง งบประมาณ สาม บริหารบุคคล และ สี่ บริหารทั่วไป การจัดหลักสูตรสถานศึกษา จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ศึกษาหลักแนวคิดและจุดเน้นของการจัดการเรียนรู้ ดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารหลักสูตร สี่ สร้างความตระหนักให้แก่บุคลากรที่เกี่ยวข้องกับการใช้หลักสูตร ห้า จัดทำข้อมูลสารสนเทศของสถานศึกษา หก พัฒนาบุคลากรของสถานศึกษาให้มีความรู้ความเข้าใจ เจ็ด สนับสนุนงบประมาณทรัพยากรอย่างเพียงพอ แปด ระดมเงินทุนและทรัพยากรบุคคล เก้า ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากรวัดและประเมินผลการเรียนรู้ สิบ ส่งเสริมสนับสนุนให้มีแหล่งเรียนรู้ สิบเอ็ด จัดทำแผนนิเทศอย่างเป็นระบบ สิบสอง จัดให้มีการประเมินหลักสูตรสถานศึกษา สิบสาม ประชาสัมพันธ์หลักสูตรของสถานศึกษา สิบสี่ สร้างเครือข่ายความร่วมมือ ดังนั้นผู้บริหารสถานศึกษามีบทบาทการบริหารจัดการหลักสูตรโดยจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ศึกษาหลักสูตรแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารหลักสูตรและงานวิชาการ บทบาทของครูผู้สอนกับการบริหารจัดการหลักสูตรสถานศึกษา ครูผู้สอนเป็นบุคคลสำคัญ ผู้สอนเป็นบุคคลสำคัญในการบริหารจัดการหลักสูตร ในการนำหลักสูตรสถานศึกษาไปสู่การจัดการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพ บทบาทของผู้เรียนกับการบริหารจัดการหลักสูตรสถานศึกษา บทบาทของผู้เรียนกับการบริหารจัดการหลักสูตรสถานศึกษา ว่ามีบทบาทส่วนร่วมในการวางแผน การจัดกระบวนการเรียนรู้ เตรียมความพร้อมในการเรียนรู้ โดยการสร้างองค์ความรู้ของตนเอง ร่วมพัฒนาสื่อการเรียนรู้และแหล่งการเรียนรู้ กระบวนการเรียนรู้ของตนเอง และเพื่อนร่วมกิจกรรม เพื่อเผยแพร่ผลงานพัฒนาตัวเอง ให้ก้าวหน้าสร้างความสัมพันธ์ที่ดี บทบาทของผู้ปกครองชุมชน และคณะกรรมการสถานศึกษา เกี่ยวกับการจัดการศึกษา และบริหารหลักสูตรสถานศึกษา ผู้ปกครองชุมชนและคณะกรรมการสถานศึกษา มีบทบาทในการบริหารหลักสูตร โดยร่วมกันกำหนดสาระของหลักสูตร การศึกษา ร่วมจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาร่วมกับการจัดการเรียนรู้ โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ บทบาทของคณะกรรมการการบริหารหลักสูตร และงานวิชาการของสถานศึกษา กับการบริหารจัดการหลักสูตรสถานศึกษา คณะกรรมการมีบทบาทหน้าที่ในการบริหารจัดการหลักสูตร โดยวางแผนการดำเนินงานวิชาการ กำหนดสาระรายละเอียดของหลักสูตรระดับสถานศึกษา จัดทำคู่มือบริหารหลักสูตร และงานวิชาการพัฒนาบุคลากรเกี่ยวกับการพัฒนาหลักสูตร จัดกระบวนการเรียนรู้ การวัดและการประเมินผล ประสานความร่วมมือจากบุคคล ในการใช้หลักสูตรประชาสัมพันธ์ การบริหารหลักสูตร เป็นกระบวนการดำเนินงาน เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการจัดกิจกรรมต่างๆ การนิเทศกำกับติดตาม การประเมินการใช้หลักสูตร มีความสำคัญต่อผู้บริหารและครูในการวางแผน การควบคุมกำกับดูแล การนิเทศ การเรียนการสอน การวางแผนการใช้หลักสูตร เป็นการเตรียมการให้มีความพร้อมด้านต่างๆ ในการนำหลักสูตรไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะตามที่กำหนดไว้ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการตรวจสอบหลักสูตรก่อนนำไปใช้ บทบาทของผู้บริหาร การบริหารจัดการหลักสูตรสถานศึกษา จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แต่งตั้งคณะกรรมการบริหารหลักสูตรและงานวิชาการ สร้างความตระหนักให้แก่ครูและบุคลากร จัดทำข้อมูลสารสนเทศให้เป็นระบบพัฒนาบุคลากร สนับสนุนงบประมาณพัฒนาหลักสูตร แหล่งการเรียนรู้ ระบบสารสนเทศ การเรียนรู้ เครือข่ายความร่วมมือ จัดทำแผนการนิเทศกำกับติดตามการจัดการเรียนรู้ การวัดการประเมินผล การประเมินหลักสูตรของสถานศึกษา กระผมนายชยศปานนับร้อย ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ